ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองมากสักหน่อย แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน และมีความรักที่ดี เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนกันก่อน ในช่วงปักแรกนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะมีการงานที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆเกี่ยวในเรื่องของการงาน จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานมากเป็นพิเศษ คุณจะมีความมั่นอกมั่นใจกับตัวคุณเองในเรื่องของการทำงาน บางคนอาจจะมีความสำเร็จได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากอย่างที่คุณนั้นก็รู้สึกว่าคุณมีความสำคัญและคุณก็ทำอะไรก็ทำได้อย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้คุณนั้นพยายามที่จะแสดงฝีไม้ลายมือในเรื่องของการงานให้เต็มที่ คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมท ได้รับผลงาน และจะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานอย่างเหลือเชื่อ สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่า ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่บ้าง หรือคุณอาจจะมีการคิดมีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของรายจ่ายของคุณมากเป็นพิเศษช่วงนี้คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยจิปาถะค่อนข้างมาก จะมีปัญหารอบตัวที่อาจจะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองไปค่อนข้างเยอะ บางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าการเงินของคุณนั้นไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่ หรือมีเหตุให้ใช้จ่ายตามอารมณ์ของคุณมากเกินไป จนอาจจะทำให้คุณนั้นเสียหายไปโดยใช่เหตุ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้คุณจะต้องระมัดระวังและมีความใจเย็นในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทอง ให้มากกว่าเดิม เพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะเสียหายในเรื่องของการเงินการทอง หรืออาจจะมีการหมุนเงินที่ค่อนข้างตึงเครียดในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกัน ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี คุณนั้นจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมีเสน่ห์เฉพาะตัว ทำให้มีคนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษ แต่ตัวคุณนั้นก็ยังอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันพอสมควร คุณนั้นก็พร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะหาคนใหม่ๆที่จะมารักษาแผลใจกับอดีตที่ผ่านมา หรือคุณมีโอกาสที่จะได้สร้างสัมพันธ์ใหม่ๆ หลังจากที่คุณได้เปิดใจแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอเจอคนดีๆ ที่จะได้เริ่มต้นชีวิตรักใหม่ได้ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวใหม่ๆ คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากคู่รักเป็นคู่ชีวิตกันเลยทีเดียว บางคนนั้นอาจจะมีการสร้างบ้านเรือน หรือมีการซื้อบ้านซื้อช่องที่จะทำให้เกิดความมั่นคงกับชีวิตคู่ของคุณมากขึ้น และในบางคู่ก็อาจจะเริ่มมีสมาชิกครอบครัวมากขึ้น จะเพิ่มความแข็งแกร่งความมั่นคงให้กับครอบครัวของคุณเอง อาจจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่จะทำให้เชื่อมั่นในความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ อย่างเช่น บางคนที่อาจจะเป็นแฟนกันอยู่อาจจะเริ่มมีการมั่นหมายมีการวางอนาคตร่วมกันในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงอย่างที่คุณนั้นก็ไม่คาดคิดมาก่อนซึ่งคุณอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้สรุปแล้วโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในปักแรกในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีความโดดเด่นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองแต่คุณนั้นอาจจะเป็นคนที่เครียดคิดมากอาจจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เครียดง่ายหรือปวดหัวง่ายก็จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษและความเชื่อมั่นของคุณนั้นอาจจะทำให้คุณนั้นมีอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่ายก็ต้องพยายามควบคุมสติยับยั้งชั่งใจในเรื่องของอารมณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหากคุณควบคุมได้ทั้งการงานและการเงินก็จะผ่านพ้นและราบรื่นไปได้ด้วยดีแถมในเรื่องของการงานคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่และการงานของคุณนั้นก็จะเจริญก้าวหน้าสร้างความมั่นคงกับชีวิตให้คุณได้เป็นอย่างดีในเรื่องความรักคุณก็มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆทำให้อนาคตนั้นค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกถึงความอบอุ่นในครอบครัวอย่างที่คุณนั้นต้องการในชีวิตและนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ คำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน